โอ้ หลังจากเราโดนระเบิดร้านไปแล้วเราต้องทำร้านใหม่อ่ะโอ้โหทำยังไงดีวะเนี่ย เราต้องหาทางยังไงให้ให้คนไม่มาสามารถมาระเบิดร้านเราได้เราต้องจ้างบริการหรือจ้างพนักงานอะไรมาคุ้มกันหรือเปล่า อืม เฮ้ย โห ลูกใครวะเนี่ย เฮ้ยที่รัก เพิ่งท้องเมื่อวานวันนี้คลอดแล้วเหรอ โอ้โหลูกโตขนาดนี้แล้วเนี่ย โอ้โตเร็วโตไวโตอะไรขนาดนี้นี่ โอ้โห ลูกโตโคตรเร็วเลย มันมันโตเร็วเกินไปหรือเปล่านะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้อะไรฮะอ๋อเป็นบาลกุนะครับผมนะไว้ดูนะครับที่รักนะ เออเธอไหนๆเธอก็อารมณ์ดีแล้วนะเธอไปทำงานหน่อยได้ไหมนะเอากดไปปั๊บกดไปปั๊บเลยอะไรมันจะขนาดนั้นนะฮะลูกเลือกไม่ไม่เลี้ยงก่อนเลยโอเคไหนๆก็ลูกอยู่บ้านคนเดียวอ่ะลูก <laughs> กินแฮมเบอร์เกอร์ไปเลยลูกนะนมแม่ไม่อยู่ลูกไปกินแฮมเบอร์เกอร์ไปแทนนะโอเคไปเดี๋ยวพ่อไปร้าน ไปร้านก่อนนะเดี๋ยวพ่อทำงานก่อนเลยจ้ะ หลังจากใน part ที่แล้วนะผมทำการเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าผมไปเล่นแทงม้าไว้นะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ได้เงินมาระดับหนึ่งผมคิดว่าน่าจะ จ้างคนมาดูแลร้านได้นะครับ อ่าเอ้ามาเจอคุณลุงขอทานอีกแล้วเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นสวัสดีครับเจ้าถิ่นเป็นไงครับ บอกว่าไอ้น้อง เราต้องเจอศึกใหญ่แล้วเราต้องหาไม้เบสบอลมาสามอันหาให้พี่หน่อยได้เปล่า จัดไปดิพี่เดี๋ยวผมหาไม้บอลให้พี่สามอันนะ โอเคฮะแต่เราต้องหาไม้บอลให้เขาได้ยังไงเราถือของได้แค่อย่างเดียว อืมเดี๋ยวเราไปดูที่ร้านขายของมือสองก่อนดีกว่าฮะ Second Hand Shop ตรงนี้เป็นร้านขายบิตคอยน์นะไม่รู้ไปทางไหนนะมันอู้อาอู้อากันแถวนี้วะอ๋อออกกำลังกายอืมแม่สาวคนนี้น่ารักจังเลยมาเล่นอินเทอร์เน็ตร้านพี่ไหมจ๊ะน้องโอ้โหอย่าดันอย่าดันอย่าดัน โอเคเดี๋ยวเราต้องไปร้านไหน ร้านของมือสองร้านของมือสอง อ่าอยู่ที่นี่ครับ โอ้ โอ้โหพี่ขายของอย่างนี้เลยสันหลังยาวเลยขนาดนี้ อ๋อสามารถเอาของมาขายได้ครับผมร้านพี่มีขายได้มั้งอะ มีเก้าอี้มีเคสคอมมีมือเอ้ยแล้วคีย์บอร์ดมือหนึ่งมือสองนะครับ มีแผ่นรองเมาส์มีจอยเกมนะฮะมี วี อาร์ มีกระเป๋ามีเครื่องเกมเพย์หนึ่งด้วย ว้า เฮ้ยสุดยอดว่ะ จอทีวีฮะ โอ แอล อี ดี แล้วก็โอ้ เราต้องมีกระเป๋าเหรอ อืมอันนี้เครื่องอะไรอันนี้เครื่องคอมเก่า อันนี้ วี อาร์ วี อาร์ กระดาษครับผมนะแต่ผมคิดว่าเราต้องมีกระเป๋าก่อนนะ เรามีเงินอยู่ระดับหนึ่งเราซื้อกระเป๋าก่อนแล้วกัน โอเค เสร็จแล้วก็เอากระเป๋าใส่เข้าไปครับ ปั๊บอ๋อ แล้วก็ไม้เบสบอลสามอันหนึ่ง สองสาม อ่าใส่กระเป๋าไปหนึ่งอัน อีกหนึ่งอัน แล้วก็โอเคสามอันนะพี่พี่ขอซื้อก่อนนะ หมดแล้ววันหลังพี่มาเติมของกันนะพี่นะ อ่าเสร็จแล้วเราก็ไปหาเจ้าถิ่นครับผม เจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่นอยู่ไหนครับเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นอยู่ไหนอ๋อลุงอยู่นี่ลุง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  ไหนลุงจะมีศึกใหญ่อะเอาไม้เป็นวันไปเลยลุง อ่าโอเค อ้าวเมื่อกี้ลืมอ่านเลยลุงว่าไง เวรกรรม มาเรามาเปิดร้านอินเทอร์เน็ตของเราต่อดีกว่าฮะ วันนี้ฮะเราทำการจ้างคน มาคุ้มกันเราให้คนไม่แบบว่ามาวางระเบิดร้านเราได้นะ เราดูก่อนอืม จะมีใคร มาทำอะไรร้านเราหรือเปล่า อืมจะเปิดก่อน โอเค เปิดร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ปั๊บ เห็นไหมผมมีอยู่สามพันกว่านะผมแบบ รวย รวยนิดนึงนะก็คือแบบผมไปแอบเล่นเล่นหลังหยุด <laughs> หยุดถ่ายนิดนึงนะฮะก็ไปได้ตังค์มานั่นเองนะครับ อืมแล้วก็ซื้อเกมเพิ่มสักเกมแล้วกันนะเป็นเอ่อนี้ นี้แล้วก็ Half-Life สี่ อ่าคนจะได้เล่นเกมเราเยอะๆเอ๊ะเอ้ยเอ้ยมีคนมามีคนมาโอเคโอเคเขาบอกขอเปิดเครื่องหน่อย จัดไปดิครับ จัดไป เดี๋ยวเราไปเอ่อติดต่อหาคน เพิ่มดีกว่า เราต้องการจ้างคนเพิ่มตรงไหนนี่ employee ครับผมนี่คือการจ้างคนครับ miner นี่คือขุด bitcoin อ่า Warcry Warcry hack นี่มันเป็นแฮกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเขาจะ เฮ้ยคุณจะมาชักดาบเจ้าคะคนแรกคนแรก เฮ้ย อืม อืมโอ้โหเราเราเราไม่ไหวอะเราไม่ไหวอะ เฮ้ยใจเย็นนะเฮ้ยอืม เฮ้ยคุณคุณ เฮ้ยอืม เหมือนเออ เหมือนเราสู้ใครไม่ได้เลยครับผมนะเราต้องทำการ up status นะในการสู้เขาในการบล็อกนะฮะ เฮ้ยไม่ได้ละ เราต้อง up ความแข็งแกร่งของเราหน่อยเออบล็อก เออ เออเฮ้ยใครมาอ๋อมีลูกค้ามาครับโอเคมีคนมาสองคนแล้วลูกค้าสองคน หวังว่าจะไม่ชักดาบน้องสองคนนะคนนี้ ตังค์นี่ไม่ค่อยจะมีอยู่ เออ ไหนครับอ่าโอเค วันนี้มีสาวๆมาร้านเราครับว้าวสาวๆเล่นอะไรกันจ๊ะ อืมส่วนใหญ่ท่องเว็บกันฮะสาวๆนะฮะแต่เล่นท่องเว็บท่องอินเทอร์เน็ตนะฮะแชทกันหนุ่มๆอะไรเงี้ยนี่แอปแอป Employee นะครับซึ่งจะมีจ้างการ์ดนะครับผมห้าวันสามร้อย นะครับกับ เอ่ออันนี้ป้องกันคนเอ่อ สำหรับ customer ที่เป็นขโมยหรือว่าคนที่ไม่ยอมจ่ายตังค์เรา นะครับ มีมาสคอตมาเต้นด้วย นะ แล้วก็มีเออผมจ้างการ์ดก่อนแล้วกันฮะสามร้อยห้าวันสามร้อยโอเค เราต้องผมคิดว่าน่าจะคุ้มเอ๊ะหายไปไหนคนหนึ่ง เฮ้ย อื้อหือ แหมนั่งเฉมนั่งสบายเลยนะนั่งสบายเลยนะยัดหน้าเขาให้ นี่ครับโอ้นี่บริการของเราครับผม พี่ถ้าเกิดใครมาจะวางระเบิดร้านเรานะจัดการเลยนะ น้ำโมงนะ เออปืนเนี่ยยิงเลยเอาให้หงายท้องเลยนะไอ้สควิดเกมอ่ะจัดเลยนะอย่าให้มันระเบิดร้านเราได้นะเข้าใจนะโอเค จ้างมาตั้งสามร้อยเหรียญห้าวันเออ โอเค เอาเจ๊สวัสดีครับผมขอขออ่ะอ่ะ โอ้ใจดีนะโอ้ โอ้เดินผ่านกับพี่ซีเจสวัสดีครับพี่พี่วันนี้พี่จะมาเล่นอะไรฮะ จี ที เอ เปล่า <laughs> เอออ่าโอเค บางทีเราบางทีเราต้องมาคอยแบบว่า เอ่อกดให้ลูกค้าเงี้ยบางทีก็ อืมมันเขาเรียกว่ามันอะไร มันไม่ค่อยสะดวกว่าเราจะทำอะไรอย่างเงี้ย เออ เราอนาคตถ้าเกิดผมรวยกว่านี้ผมจะจ้างแบบว่าโปรแกรมสำหรับ กดแอปพูฟอัตโนมัติให้ลูกค้าเอออาจจะอืมมาแล้ว โอเคโอเคโอเคมีลูกค้ามาใหม่ครับ ระหว่างนี้เราทำความสะอาดพื้นไปก่อนอืม อ่าโอเคแอปพูฟไปแอปพูฟไปเดี๋ยวเราแอปพูฟเสร็จเดี๋ยวเราไปซื้อข้าวกินก่อนนะแต่ผมคิดว่าวันนี้เราน่าซื้อเอ่อ ซื้อโต๊ะคอมใหม่โต๊ะหนึ่งได้นะ นะ หรือว่าซื้อเครื่องเกมดี ไม่รู้ซื้อเครื่องเกมมันต้องใช้จอจอทีวีหรือเปล่า อืม เฮ้ยโอ้โหพี่มืด ชักดาบอีกแล้ว โหโหพี่ชักดาบอย่างนี้ไม่ได้นะ ฮึดอืมเออโอ้เขาเขาเขาชักดาบอืมชักดาบชักดาบ ฮึชักดาบชักดาบ อย่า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 มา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  เอออืมโอ้ โห อืมงัดหน้าเขาให้ อ่าชักดาบชักดาบเอ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยพี่ พี่ดูอะไรอ่ะ โอ้โห มาดูอย่างนี้เหรอกลางร้านสาธารณะเลยนะ โอ้โหสุดจริงคนนี้อ้าวพอทักปุ๊บแล้วลุกเลยนะเจ๊ อืมอายเหรอ แหมที่จริงดูต่อก็ได้นะผมไม่ว่าอะไรหรอกแค่ทักทายเฉยๆว่าดูอะไรอ่ะ อืมโอเคโอเคโอเค แหมร้านเราเปิดกว้างนะอยากดูแล้วก็ดู ในร้านโอ้โหกลิ่นในร้านแบบใครดูบุหรี่เยอะ โอเคขออนุญาตทำการฉีดสเปรย์ก่อนนะ ให้กลิ่นหอมหอมเลยทีเดียว <laughs> อ่ะต่อเวลาโอ้โหเจ๊คนนี้ต่อเวลาเนี่ย อีกแล้วนะ เล่นเพลินๆเลยเหรอ เล่นอะไรเนี่ย เจ๊เล่นอะไรโอ้โหเล่นไปเล่นไปกินไป โยนของกินเต็มร้านเลยคราวนี้ อ๋อ ขอไปม็อบถูหน้าไหมยีหน้าแบบอืม เอาต่อเวลาอีกแล้ว โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย อ๋ออ้าวโหต่อเวลาเสร็จปุ๊บ ลุกหนี อืมงัดหน้าเอาให้งัดหน้าให้เขา เล่นแล้วชักดาบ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  ชักดาบโอ้โหงัดนะโอ้ยเฮ้ฮึดอืมชักดาบชักดาบ ฮึดอืมชักดาบเหรอชักดาบเหรอ ฮึด อืม เฮ้ยฮึดอืมโอ้ยกาดเรายิงอะไรสองสามคนแล้วเนี่ย อ๋อ มันจะมีคนวางระเบิดแล้วกาดเราก็มายิงครับ โอ้แต่เราไม่ไหวแล้วคืนนี้เราปิดร้านก่อนดีกว่า โอ้โห เจอคนชักดาบบ่อยๆไม่ไหวเลยแน่ร้านเรา โอเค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 เดี๋ยวเราค่อยมาอัพพวกนี้ดีกว่านะเกี่ยวกับร้านนะเฮ้ย ไฟไหม้ โอเคเดี๋ยวเราเผาดับไฟก่อน โอเค อยู่ดีๆไฟไหม้ ของมันดีจริงๆอ่ะปิดร้านอินเทอร์เน็ตแล้วเราโอเคปิดประตูก่อนฮะเดี๋ยวไปนอนก่อน เจอกันวันพรุ่งนี้ อ่ากลับมาบ้านโอ้ที่รักกลับมาแล้วจ้ะเราดูซิว่าที่รักไปทำงานได้อะไรกันมาโอ้ได้เงินตั้งเก้าสิบห้าเหรียญขอตังค์นะจ๊ะอืม รักเมียขอเทิดทูนเมีย เราสามารถอัปเกรดเอ่อเขาเรียกว่าเฟอร์นิเจอร์ได้แต่เรายังไม่อัปเกรดแล้วกันนะอยู่อย่างนี้ไปก่อนนะ <laughs> เอาละนอนเจอกันตอนเช้าจ้ะ เอ้าเฮ้ย ไอ้หนู เมื่อวานมึงยังเป็นเด็กเล็กๆอยู่เลยวันนี้มึงโตแล้วไอ้หนู โอ้โห Stop War นะฮะไม่ใช่ Star War นะ อ๋อ โอ้โหความพอใจของไอ้หนูนี่ยังราคาเอ่ออยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยังส่งไปทำงานไม่ได้ นะฮะเราสามารถส่งเด็กไปทำงานได้ซึ่งเอาจริงๆเราไม่ควรเอ่อ ให้เด็กทำงานนะครับผมนะอายุต่ำกว่าสิบห้าเนี่ยไม่ควรทำงานนะครับเออแต่อืมลูกเรานี่ก็โตไวเหลือเกินนะพรุ่งนี้ลุงโตเป็นผู้ใหญ่แล้วหรือยังฮะโอเคพ่อเอาข้าวไปกินแล้วนะลูกนะ อยู่บ้านเฉยๆล่ะแม่งไปทำงาน โอเคไป let's go สวัสดีเช้าวันใหม่ วู้ฮู้ น่าเจ๊วันนี้ไปเล่นอินเทอร์เน็ตร้านผมอีกนะอย่าไปชักดาบร้านผมอีกนะผมหวดนะ ร้านอินเทอร์เน็ตเปิดแล้วจ้าอ้าวสวัสดีน้อง ทำงานดีนะพี่โมกนะยิงไปกี่คนแล้วเราอ่ะ โอ้โห พูดปุ๊บยิงปั๊บแหมงานดี เอ้าเจ้าถิ่นสวัสดีครับ วันนี้มีงานอะไรให้เราอีกนะฮะเจ้าถิ่นเฮ้ยนม มันมีร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ในเมืองนี้มันไม่ยอมรับฟังคำสั่งจากฉันเลยน้อง นะ ซึ่งอ่ะเราอ่ะนายเราอยากให้นายอ่ะไปทำการติดเครื่องดักฟังอ่ะใต้โต๊ะคอมของมันนะร้านมันอยู่ชั้นสองที่นายอาศัยอยู่อ่ะนายจัดการให้ได้ป่ะ เฮ้ยจัดการดิครับผมเดี๋ยวผมไปให้นะมันอยู่บ้านผมเองเดี๋ยวผมจัดการให้ครับผมนะปิดร้านก่อนปิดร้าน อืมไอ้ร้านสอง แกโดนคันเล่นแน่ไอ้ร้านสอง อืมก่อนไป ก่อนไปร้านนั้นแล้วมาดูสาว TikTok ก่อนอ่ะเจ๊จ้าจ้า อืมสาว TikTok สวัสดีจ้า <laughs> โอเคเราไปร้านที่สองฮะไอ้ชั้นชั้นสองนี่ คู่แข่งเรา แม่บังอาจไม่ฟังคำลุงเขาเหรอโดนต้องโดน โดนแน่สองนี่ หนึ่งชั่วโมงฟรีเฮ้ยมีกาแฟด้วยเหรอปิดไฟเลยนี่มาโหปิดไฟเลย สวัสดีครับผมลูกค้าใหม่ นะผมขออนุญาตมาเล่นอินเทอร์เน็ตร้านคุณได้ไหมครับ เฮ้ยเขาเห็นป่ะเขาเห็นป่ะเห็นไม่เห็นมั้ย นี่เราทำการ ติดเครื่องดักฟังไว้ที่ บ้านมันแล้วเรามาดูฮะลูกค้าลูกค้าเยอะนี่โอ้แม่สาวคนนี้มาเล่นเกมด้วยนะ อืมโอ้ลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะโอเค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  อ่าอ่าผมตัดสินใจแล้วผมไม่เล่นดีกว่าคนเต็มร้านเลยผมกลัวโควิดอ่ะอืมเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ ไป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  เลสโก้ <laughs> นะฮะ ไหนลุงเจ้าลุงเจ้าถิ่นอยู่ไหนวะลุงเจ้าถิ่น ลุง ลุง ผมจัดการให้ลุงแล้วนะ โอเคหนู เดี๋ยว ฉันมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้นายเอาไปสี่ร้อยโอ้โหขอบคุณมากครับลุงดูลุงลุงมาดูสาว TikTok ป่ะ นี่ดูดูดูสาว TikTok เด็ดนะลุงเอาไปไหนแล้วลุงโอ้โหลุงไม่สนใจเลย อะไรอะไรครับพี่ตำรวจ ไอ้หยุดขอค้นตัวหน่อยนะมีของผิดกฎหมายหรือเปล่าไอ้หนอ โอ้พี่ผมจะมีอะไรอะผมมีแต่รอยยิ้มน่ารักน่ารักของผมเท่านั้นอย่างเงี้ย อืมเราต้องซื้อเคสคอมนะ บุยเคสนี่แพงอ่ะ เราได้ลุงมาสี่ร้อยเองไง เอาคอมพิวเตอร์เครื่องนี้แล้วกันเนาะ โอเค เราได้เงินมาสี่ร้อยจากลุงนะครับ แล้วก็เมาส์คีย์บอร์ด แผ่นรองเมาส์ด้วยไหมเอ้าแผ่นรองเมาส์ด้วยอะแผ่นรองเมาส์ไปอันหนึ่งนะครับ จอจอ จอเอาจอรอยี่นะครับ อ่ะจอรอยี่โอเคไป let's go เดี๋ยวเราแทงม้าไว้ก่อนเออเอาม้าตัวสีแดงครับแทงไว้ตัวหนึ่งนะลุงแล้วก็ถูกไงเดี๋ยวส่งตังค์ให้ผมด้วย เป็น <laughs> การพนันนะเป็นสิ่งไม่ดีนะครับผม อุ้ย โดนยิงอีกแล้วครับผมแม่พี่ม่วงเรานี่ดีทำงานดีจริงฮะเห็นในเห็นสควิตเกมไม่ได้ยิงยิงรัวๆโอเค เราไม่มีโต๊ะคอมอะเราต้องทำการ เอ่อ สั่งโต๊ะคอมมาเราคอมเราคอมมาวางเรียงกันอย่างนี้เราเอาโต๊ะคอมกับเก้าอี้มาก่อนฮะเราสั่งทาง อเมซอนดีกว่าซาเมซอน เป็นโต๊ะนะครับ เก้าอี้พลาสติกหนึ่งตัว นะครับผมแล้วก็ โต๊ะ โต๊ะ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 คลาสสิกหนึ่งตัว มีมีอะไรถูกกว่านี้ไหม สามสอง อ่ามีคนมาแล้วมีคนมาแล้วใจเย็นนะกลางนี้อยู่ อ่าโต๊ะอันนี้หนึ่งตัวโอเค อ่าสั่งมาสองตัวครับ เงินเหลืออยู่พันหกเองอ่ะ โอ้ย เฮ้ยมีคน มีคนมาสองคนแล้วเย่เย่เย่โอเค แล้วรอเขามานั่งโต๊ะก่อน อ่านั่งยังนั่งยังโอ้โหมีคนดูดบุหรี่ด้วยในร้านอ่ะกลิ่นเหม็นแน่เลย อืม แล้ววันนี้ใครมาโอ้วันนี้พี่ดอมโทเรโต้พี่ดอมโทเรโต้เล่นอะไรอ่ะโอ้พี่ดอมเล่นพับจีอ่ะฮะ สวัสดีพี่ดอนพี่ดอนสอนระเบียบอืมเล่นพับจีแม่สาวให้ดู YouTube นะโอ้โหพี่ดอนด้วยพับจีเก่งนะเราอ่ะโอ้โหยิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บปักเลยอ่ะ อืมโอ้โหนี่ไงพี่ดอมดูดบุหรี่อ่ะไม่ดีเลยนะพี่ดอมนะ ร้านผมเหม็นหมดเลย เช็ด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  เดี๋ยวคิดว่าโต๊ะอีกอีกโต๊ะหนึ่งเนี่ยเราเอ้ยอะไรอ๋อ คาเมลพราม อูด อ๋อฮะอ๋อฮะ เดี๋ยวอีกโต๊ะหนึ่งเนี่ยเราวางฝั่งนี้นะเออ ดูอากาศวันนี้เป็นไงมั่ง โอ้อากาศไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดพัดลม กลิ่นเป็นไงครับโอ้กลิ่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่พี่ดอนดูดบุหรี่นี่แน่ ปิดไปเลย ของมาส่งยังจ้าโอเคของมาส่งแล้วครับ พี่โม่งเฝ้าของไอดีมากเลย เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ เก้าอี้ แล้วก็โต๊ะ เยี่ยมนะฮะ เราต้องเอา ฝั่งนี้กันฝั่งนี้เอาโต๊ะมาวางฝั่งนี้นะครับ อืมโต๊ะฝั่งนี้อ่า เราไม่ต้องห่วงเรื่อง คนมายิงแล้วเนื่องจากว่าเราเอาพี่โม่งนะฮะถือปืนคุมหน้าร้านแล้วครับ อ่าเราจะมีคอมสามเครื่อง คอยให้บริการลูกค้าเอา พี ซี ตัวเคสวางข้างล่างนะ สวย นะแล้วก็เอาจอรุ่นเก่าๆอ่ะลองใช้จอรุ่นเก่าอยู่เรารวยกว่านี้ก่อนนะเดี๋ยวเราผมจะเปิดร้านใหญ่ๆให้ อ่า โจ๊ะก็ให้ฮะ คีย์บอร์ดรุ่นเก่านะ อ่าเครื่องนี้แรงสุดเครื่องนี้แรงสุดในร้าน นะ ใครสนใจมาเล่นมาเล่นร้านนี้ได้ฮะแผ่นรองเมาส์แผ่นรองเมาส์เออ อ่าพี่ดอมไปแล้วเหรอ อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมคิดตังค์ให้แป๊บนึงนะ เออโอเคครับผมพี่ดอมกี่บาทวันนี้โอ้เจ็ดสิบเจ็ดเฮ้ย โหยมีคนไม่จ่ายตังค์ชักดาบชักดาบ อืม ดาบชักดาบชักดาบนี่ หน้าทิ่มไปสิ ก็ถือว่าธุรกิจของเราใช้ได้นะครับ ซื้อเกมไปเพียบเลยนะฮะใกล้ครบทุกเกมแล้วถ้าเกิดผมคิดว่าครบทุกเกมผมว่าน่าจะดีนะแต่เงินเหลือพันแปด เราไว้ก่อนเราไว้ก่อน เฮ้ยดึกดื่นค่ำคืนไม่ได้นะพี่ซีเจนะ แหม มาดูของอะไรเดีย เอ้ามาเล่นของใหม่ อันนี้ลูกค้าโอ้โหลูกค้าจาก Steam นะฮะวาวนะฮะโอ้โหวาวเสียบหัวเลย ซีเจนี่ไม่ได้นะ อ้าวพนักงานใหม่มาเอ้ยลูกค้าใหม่มา โอ้ มีสามเครื่องสามเครื่อง โอเค ผมคิดว่าน่าจะมีตู้เกมสักตู้หนึ่งนึงก็ดีนะ แต่ก่อนก่อนอื่นเราทำความสะอาดร้านก่อนนะร้านรู้สึกสกปรกมาก โอ้โห พี่ครับพี่ซีเจนี่ ดูการ์ตูนโป๊ไปเล่นอะไรไปเนี่ยฮะเต็มไปหมดเลยขยะเต็มไปหมดเลยมีกระดาษทิชชู่ไหมเราเนี่ย อย่าทำเลอะโต๊ะนะครับผมนะ ดูได้นะแต่อย่าเลอะโต๊ะผมนะ ดูมีคนดู YouTube นะฮะ สุดยอดจริงๆ โอเคร้านสะอาดแล้วครับ อันนี้เป็นเวลาเฮ้ยโอ้โหยิงกันอีกแล้วยิงกันอีกแล้วอืม โอ้โหดูท่าดูท่าถ่าย <laughs> เป็นน้องแมวน้องแมว น้องแมว อืมโอ้โหพี่ดูไม่เลิกเลยอ่ะพี่ดูเป็นชั่วโมงไงเนี่ย ผมคิดว่าลูกค้านะรอบนี้น่าจะได้ตังค์เยอะนะฮะ เฮ้ยกี่โมงกันเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลาตีสองแล้วนะฮะโอ้โหลูกค้ายังอยู่เลยอ้าวพี่ซีเจทำท่าจะเดินออกจากร้านได้ไงได้ไงได้ไงฮึบอืมได้ไงได้ไง เนี่ยพี่พี่วาวดูนะพี่ซีเจชักดาบนะเห็นไหมเป็นไงนอนกองหน้าร้านผมเลยนะถ้างั้นเพราะอย่าชักดาบผมนะฮะ ผมเตรียมไม้รอแล้วนะ โอ้เล่นกันนานจริงๆเว้ยฮะ อ้าวพี่บอกปุ๊บนะมาจ่ายตังค์เลยทีเดียว แหมผมก็ไม่อยากโดนตีนะฮะ ดีมากครับพี่ ตอนนี้มีเงินอยู่เท่าไหร่ครับ มีเงินอยู่พันเก้านะครับ โอเคโอ้เจ๊เล่นนานนะเนี่ย โอ้ดู YouTube นานเลยปั่นวิววะเนี่ยปั่นยอดวิวหรือเปล่า ชื่ออะไรอ่ะชื่อซีบิงเปล่าเราอ่ะ แอบปั่นยอดวิวในร้านเน็ตเหรอเราอ่ะอ่ะซีบิง แล้วเกิดแล้วเกิดไม่รีบไปเนี่ยผมนอนแล้วนะ โอ้โหเล่นนานนะเราอ่ะโอ้โหหลายท่าหลายท่าอ้าลุกแล้วลุกแล้วแล้วโอเคโอเคโอเค เฮ้ย ช่วยด้วยครับซีบิงซีบิงชักดาบซีบิงไม่จ่ายตังค์ เฮ้ยนี่นี่นี่ไม่จ่ายตังค์ชักดาบเหรอ โอเค ปิดร้านปิดร้านปิดร้านเออโอเค ไปไปไป เออปิดร้านปิดร้านอะไรครับลุงอูคุณตำรวจผมเพิ่งปิดร้านเองผมไม่มีของอะไรผิดกฎหมายหรอกลุง ไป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 นอนแล้วเออ แต่ผมงงมากทำไมร้านเราแบบว่าอ้าวสวัสดีลุง วันนี้มีงานอะไรให้ผมเปล่า เฮ้ยนมมีข่าวร้ายว่ะหลังจากที่ฉันดักฟังมาไอ้เจ้าของร้านอินเทอร์เน็ตมันวางแผนที่จะทำลายฉันเว้ยมันพร้อมที่จะโค่นฉันเว้ยถ้าเกิดเราจบงานนี้นะ ลูกค้ามาจะเพิ่มขึ้น นะ ฉันต้องการเงินพันห้านะเพื่อเอาเงินไปทำระเบิดเออเอาไปเพื่อนจัดไหมอืมพันห้าเหรอ พันห้าอืม เรามีเงินอยู่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่าเกินพันห้าแน่นอนนะเราคิดว่าเราเงินพันห้าให้ลุงเลยดีกว่าจัดไปลุง อะไรอ่ะอุ้ย <laughs> บึ้มเลย ดีมากลุง สุดยอดเลยลุง นะเดี๋ยวผมขอขึ้นไปดูผลงานข้างบนหน่อยนะลุงนะ แหมอยากดูจริงผลงานของลุงมันเป็นยังไง อ่าอินเทอร์เน็ตฟรีครับผมโอ้โห นอนนอนกองมาโอ้โหตัวตัวบิดเบี้ยวเจ้าของร้านนี่โอ้โหตัวบิดเบี้ยวเลยทีเดียวโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหในร้านสภาพนี่คือแบบว่าเละ เละดูลูกค้าขายืดขายาวนะคอติดตู้โอ้โหสภาพสยดสยองมาก นี่ลูกค้าแต่ละคนแบบ <laughs> ดู แบบตัวไปรวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะฮะมือถือจออยู่เลยโอ้โห นะเราจะมาดูกันว่าลูกค้าอาจจะเยอะขึ้นนะแหมร้านอินเทอร์เน็ตมันลูกแบบเขาเรียกว่าคู่แข่งเราเราทำการระเบิดคู่แข่งไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ไปไปทำงานเราดีกว่า เปิดร้านจะเปิดร้าน ตอนนี้เงินเหลือเท่าไหร่เหลือห้าร้อยเปิดร้านให้ไวเลย อ่า เรามาดูกันฮะในระบบ Ghost นะฮะ ในระบบ Ghost มีอะไรบ้าง มีแบบว่าเราดูว่าว่าตำรวจจะมาค้นของผิดกฎหมายเราเมื่อไหร่นะครับ Auto Approve คือเราไม่ต้องแบบมา Approve เองเลย เราใช้ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ สามารถ Approve ได้เลยเสียห้าร้อยบาท แล้วก็ Fake Review นะทำการ Fake Review นะจะได้สูงสุดสาม Fake นะต่อวัน อืม แต่เราเก็บตังค์อีกนิดนึงนะฮะ เราจะทำการ approve ดีกว่าเป็น mod นะฮะ V mod the cat cafe shop อืมโอเค จ่ายบิลฮะ ค่าอะไรฮะ ค่าไฟ โอเค โอเค จัดไปครับ มีคนมาร้านเราหรือยัง ผมคิดว่าได้ประมาณอีกสักมีมีสักพันหนึ่งนะผมคิดว่าน่าจะเปิด mod ได้แล้ว อืมแถวนี้คนแถวนี้เขาเรียกว่ารักสุขภาพนะ ออกกำลังกายกันอู้ว้าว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  เราสามารถอัปเกรดบ้านได้ด้วยครับ My Cafe นะ เราสามารถอัปเกรดมีอัปเกรดห้อง อัปเกรดครัวมาได้ครับผม item นะ มีลำโพงเก่าๆหนึ่งอันนะครับ เพิ่มเพลง เฮ้ย เราอยากมี tip box อะเอาน้องหมูมาใส่ tip box หนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็ลำโพงเก่าๆหนึ่งอันอู้ตังค์ไม่พออีกอะเดี๋ยวมันจะหมด เดี๋ยวจะหมดตังค์แล้วก่อนนะ นี่วิธีการเปลี่ยนเคสคอมอะไรต่างๆนะมี แอล อี ดี ติดร้านด้วย นะ แต่ไม่เอานะ เราตอนนี้เราต้องการของที่ เขาเรียกว่า มีประโยชน์กับเรา นี่ฮะน้องหมูมาแล้วฮะ เวลาใครออกจากร้านเราฮะ ก็จะจ่ายทิปเรานะฮะ ถ้าเกิดไม่จ่ายทิปแล้ว อ้าว พี่ซีเจเสื้อชมพูเดินแหมเดิน มั่นใจ มั่นใจ อ่ะฮ่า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  ฮึอืมไม่ยอมจ่ายตังค์ จำไว้นะพี่ถ้าเกิดพี่ไม่จ่ายตังค์ผมอ่ะ เจอไม้หน้าสามแน่ เจ๊เจ๊สนใจมาร้านผมหรือเปล่าทะเลทบี้ดูบุหรี่ซะด้วย นะเรามา up skill กันดีกว่าครับผม ตอนนี้ฮะ เราต้องมีทิปนะฮะ อ่า ผมคิดว่าน่าซื้อเอ่อไอตัว ghost นี่ได้เลยนะฮะ ซื้อมาเลยป้าบห้าร้อยครับผม แล้วมันจะแอปพูให้เราอัตโนมัตินะ เราไม่ต้องมานั่งแอปพูเองนะฮะ เราสามารถเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้เลยนะครับ ดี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  เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องตั้งค่านี่มา ตั้งค่ามันแอปพูอัตโนมัตินะครับ อืม โอเค auto approve อ่า เราซื้อมาเรียบร้อยแล้วเราต้อง auto approve นะครับ อืม ที่อยู่ที่เหลือก็ เอออ้าวเพิ่งมา เฮ้ย วันนี้เราเจอเจ้าถิ่นคนใหม่ลุงมี quest อะไรวันนี้ อ๋อเหรอเพื่อนว่าไงเพื่อน เออฉันได้ข่าวว่านายคอยช่วยเผื่อเพื่อนฉันนะนะ ฉันอืมอยากจะขออะไรนายอย่างหนึ่งพอดีว่ามีไอ้หน้าเขียวตัวหนึ่งมันวิ่งอยู่แถวๆเนี่ย ฉันขอขนมปังจากมันน่ะ แต่มันมันล้อเลียนฉันน่ะ นายช่วยกระทืบมันได้ไหมอ่ะฉันฉันแข็งแรงไม่พอ นายจัดการให้ฉันหน่อยได้ไหม โอเคได้ลุง ลุงเพื่อนลุงเจ้าถิ่นมันก็เหมือนเพื่อนผม เดี๋ยวผมจัดการให้ ไอ้หน้าเขียวใช่ไหม ได้ได้เดี๋ยวผมเปิดร้านไปเอาไม้กับกระบองก่อน อืมใครมามาล้อเลียนลุง เราต้องฟาดหน้ามันให้ไหนไอ้หน้าเขียวไอ้หน้าเขียว ไอ้หน้าเขียว ไอ้หน้าเขียวคนนี้นี่เองเราเจอแล้วมนุษย์หน้าเขียว ไอ้นายไปล้อเลียนลุงเหรอนายเอาเดินหนีด้วยเดินหนีด้วยมีปัญหาแล้วมีปัญหาแล้วอย่างเงี้ยมีปัญหาแล้วมีปัญหาแล้วมีปัญหาแล้ว ไอ้โดนทำหน้าเขียวนี่เองโอเคลุง ผมจะไกด์ลุงแล้วนะ มันจะไม่สามารถมันล้อเลียนลุงได้เลยครับอ่าลุงมีอะไรให้ผมไหมล่ะ ขอบคุณมากเลยหนูฉันมีอะไรบางอย่างให้นะเดี๋ยวเอ่อพรุ่งนี้มาคุยอีกทีแล้วกันนะ เออได้เลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ มาคุยกับลุงใหม่นะงานพรุ่งนี้โอเคตอนนี้เรามาเปิดไลฟ์ในเน็ตของเราดีกว่า อืมโอ้โห ดูหนังโป๊หัววันเลยนะเราเนี่ยฮะ ไม่ได้เลยนะ แม่เฮ้ยเธอเล่นเกมยังไงโดยไม่ใช้มือเนี่ยโอ้สุดยอดเลยว่ะ โอเคฮะวันนี้นะฮะเราก็ทำงานทำภารกิจได้ระดับหนึ่งแล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวเจอกันใน part ต่อไป part ต่อไปจะเจออะไรฮะส่วนวันนี้ฮะผมทำการระเบิดคู่แข่งไปทำเรียบร้อยแล้วนะฮะเออก็เราหมดคู่แข่งทางการธุรกิจไปหนึ่งคนแล้วแม่มันดีจริงๆส่วนวันนี้ครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยฮะเจอกันในโอกาสหน้าครับผมบ๊ายบาย part สามเป็นไงฮะถ้าเกิดใครชอบเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ให้ผมด้วยครับแนะนำได้ครับผมว่าพี่ทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะฮะโอเคส่วนวันนี้ไปก่อนครับผมบ๊ายบาย